จะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วย บ้านจะชัวจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัย บ้านและวัดผลัดกันช่วยจึงอวยชัย ถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทาง เจริญพรเจริญธรรมเจริญสุขแด่ออกตนญาติโยมพุทธบริษัท วันนี้ก็เป็นวันที่สิบสี่ของเดือนกันยายน ตรงกับวันแรมสิบค่ำของเดือนสิบ นี่ก็จะถึงวันออกพรรษาเทศกาล ตามฤดูกาล ฉะนั้นพวกเราที่ได้ให้ความสำคัญต่อการสนับสนุน บำรุง ส่งเสริม คุณบุตรลูกหลานของเราที่ของพวกเราที่มาทำหน้าที่ดำเนินตามรอยของพระยุคลบาท คือมาปฏิบัติ ทำหน้าที่ทรงไว้ซึ่ง สิ่งที่ถือว่าเป็นธรรมเป็นวินัย เราก็ได้ให้ความสำคัญสนับสนุนด้วยการให้ทาน เพราะการให้ทานถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของคุณความดี และก็เป็นส่วนหนึ่งของเบื้องต้นของบารมีธรรมด้วย ที่เราเรียกว่าทานะบารมี คุณธรรมอันยวดยิ่งอันนี้ ก็ถือว่าเป็นส่วนทำให้เราได้มีความรู้สึก มีส่วนผูกพันได้ความเจริญ มาก็อาศัยการเสียสละ การเสียสละ ในรูปของการให้ทานเพื่อให้ความสะดวกแด่พระสงฆ์ ก็ถือว่าให้โอกาส ให้โอกาสท่านได้มีส่วนของการ ปฏิบัติ ปรับปรุงจริตนิสัย ให้เข้าสู่ครรลองของผู้ที่เห็นโทษเห็นภัยในวัฏฏะสงสาร ก็ต้องอาศัยผู้ที่มีส่วนของการสนับสนุน บ้านก็ดีวัดก็ดี ต่างก็อาศัยพึ่งพิงซึ่งกันและกัน เพราะว่า เรามีส่วนผูกพัน ในการอยู่ร่วมกันจำเป็นจะต้องมีการช่วยเหลือเกื้อกูล และก็ต้องมีส่วนของการให้ความรู้สึกในการ ปรับปลดเปลื้องสิ่งที่มันเป็นอุปสรรค อาศัยการอยู่ร่วมกันของเรานี่แหละมาปรับปรุงมาพัฒนา พัฒนาทางด้าน พฤติกรรมของการดำรงความเป็นอยู่ของผู้มีการเป็นอยู่แบบมีระเบียบวินัย สังคมไหนก็ตาม ถ้ามีการเป็นอยู่แบบมีระเบียบวินัย สังคมนั้นก็จะยำดำรงคงอยู่ได้ตลอด แต่ถ้าสังคมไม่มีระเบียบวินัยแล้ว มันก็หาความเข้มแข็งไม่ได้ หาความรู้สึกคงทนไม่ได้ จะต้องมีหลักของการเป็นอยู่แบบมีระเบียบวินัย ระเบียบวินัยทำให้เกิดความเรียบร้อยที่เราเรียกว่าศีล เราวิ่งรถ เราใช้รถ ที่วิ่งไปตามถนน เราก็ให้ความเคารพ ในการทำหน้าที่ของระเบียบสังคม ที่มีการกำหนดกันขึ้น ถ้าเรามีการวิ่งอย่างมีระเบียบ ถึงมันจะมากก็จริงอยู่ แต่มันก็ไม่เกิดความรู้สึกมีอันตราย มีภัย ก็อาศัยความเป็นผู้มีระเบียบ ระเบียบของการปฏิบัติต่อการดำเนินชีวิตก็เหมือนกัน ก็ต้องอาศัย หลักที่เราถือว่าเป็นการเป็นอยู่แบบให้เกิดความรู้สึกในทางที่มีคุณมีประโยชน์ เหมือนเราทั้งหลายที่มีส่วนของการสมาทานแบบผู้มีวัด มีข้อปฏิบัติเป็นผู้มีศีลคือความละอาย ความละอายเป็นกระปตักเหล็ก สมัยก่อนก็การบังคับยวดยาน เกี่ยวกับ การเดินทางเพื่อให้ถึงจุดหมายปลายทางนั้น ถือเอาส่วนของการบังคับอันนั้นท่านเรียกว่าปตักเหล็ก สำหรับบังคับวัว ให้มีส่วนของการเดินทางไปตามเส้นทางที่กำหนดไว้ อันนี้ก็เหมือนกันความละอาย ความละอายใจ ภาษาท่านเรียกว่าความละอายใจคือกลัว กลัวว่ามันจะบกพร่อง กลัวว่ามันจะผิดพลาด กลัวว่ามันจะทำให้เกิดความรู้สึกมี อุปสรรค ทำให้เกิดความวิบัติฉิบหาย เราก็กลัวไว้ดีกว่าที่จะประมาท เพราะความกลัวนั้นคือความรู้สึกที่เรียกว่ามี ความรู้สึกใคร่ครวญไต่ตองให้เกิดความรอบคอบและก็เป็นที่ตั้ง <coughs> เป็นที่ตั้งของความรอบรู้ด้วย ฉะนั้นความละอายต่อสิ่งที่มันเป็น อุปสรรคต่อการดำเนินชีวิตที่เราเรียกว่าบาปนั้น ก็ต้องให้มี ละอายต่อความผิด ละอายต่อสิ่งที่มันจะเป็นเหตุให้เกิดความรู้สึกไม่เกิดความสงบสุข ถ้าเรามีความละอายแล้ว มันก็เหมือนกับว่าเรานั้นเกิดความรู้สึกระมัดระวัง มีลักษณะรอบคอบ เกิดความรอบคอบ คนเราถ้ารอบคอบแล้วมันก็มักจะมีความรู้สึกปลอดภัย เหมือนเราจะใช้รถนี่เราก็ตรวจดูเช็คดู เช็คดูอุปกรณ์อะไรต่างๆของรถว่ามันอยู่ในสภาพที่เรียกว่าสึกกร่อนเสื่อมโทรมหรือไม่ หรือปัญหาเกี่ยวกับเกี่ยวกับเครื่องที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเครื่องจักรเครื่องยนต์ มันก็ทำให้เกิดความรู้สึกไม่ทำให้เกิดความเกิดเขิน อันนี้ก็เหมือนกัน ความละอายต่อบาปไม่กล้ากระทำบาปท่านเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของคุณธรรมของความดี เป็นธรรมของที่เราเรียกว่าเป็นธรรมของเทวดาด้วย คำว่าเทวดานั้นก็ ผู้ที่มีส่วนของความรู้สึกในการเป็นอยู่มีอารมณ์ไม่ เกิดความรู้สึกวิตกกังวลเพราะไม่มีอะไรบกพร่อง ท่านจึงให้ข้อคิดในรูปธรรมว่าหิริโอตตัปปะธรรม หิริโอตตัปปะสัมปันนาสุขะธรรมะธรรมาหิตาสันโตสัปปุริสาโลเกเทวะนี่ ก็เอามาใช้ในความเป็นมนุษย์ของเรานี่แหละ แล้วก็เอามาใช้เอามากำกับ ให้รู้จักกำกับตัวเองว่า กำกับตัวเองทั้งในพฤติกรรมของการแสดงออกทางกิริยามารยาท ทางอาการสื่อภาษาที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับบุคคลสังคมที่เราอยู่ร่วม เอาก็มีความรู้สึก มีความรู้สึกอยู่ในลักษณะเรียกว่า ไม่ให้เกิดความบกพร่องไม่ให้เกิดความรู้สึกผิดพลาด นี้ก็ถือว่าเป็นส่วน เป็นส่วนของความดี เป็นสิ่งที่จะทำให้เราได้ ถึงจุดหมายปลายทางที่เรากำหนดไว้ ในการเดินทาง ก็จำเป็นจะต้องมีอย่างนั้น ในช่วงนี้เราพระสงฆ์ ที่ถือว่าเป็นผู้หนึ่งที่ได้เสียสละ จากการเป็นอยู่ในสังคมที่ถือว่าเป็นสังคมโลก มาดำรงความเป็นอยู่แบบมักน้อยสันโดษเพื่อเป็นการกำจัดปัจภัยที่มันเกิดขึ้นทางด้านจิตด้านอารมณ์ ภัยที่มันเกิดขึ้นทางจิตทางด้านอารมณ์นี้มันทำให้เกิดความรู้สึกในทาง วิบัติฉิบหายได้ก็ต้องอาศัยวิธีการ วิธีการมามีส่วน ปรับปรุง ปรับปรุงไม่ให้เกิดความรู้สึกนึกคิดในทาง เป็นอกุศลอารมณ์ของบาปธรรม อกุศลหรืออารมณ์ของบาปธรรมนั้น เราก็ถือว่ามันเป็นอันตราย มันเป็นข้าศึก มันเป็นมลทิน มันเป็นส่วนที่ทำให้เกิดความรู้สึกไม่ให้เกิดความเจริญก้าวหน้า ท่านก็เรียกเหล่านี้ว่ามันเป็นส่วนหนึ่ง ของบาปธรรม นั้นก็ไม่ได้หมายถึงอะไร หมายถึงสภาวะ ที่มันเกิดขึ้น มาในรูปแบบ ของสิ่งที่ทนได้ยาก ที่เราเรียกว่าความอยาก ความอยากถือว่าเป็นสิ่งที่ทนได้ยาก มันเป็นส่วนทำให้มีการสนับสนุนเกิดความรู้สึกไม่รู้จักประมาณ ขาดความรู้สึก ในการควบคุมเพราะความอยากเราก็ต้องมีส่วน ดังนั้นความรู้สึกอันนี้ท่านจึงถือว่ามันเป็นภัยโลโภธรรมนังปริปันโถ ความโลภเป็นอันตรายต่อธรรมทั้งหลาย เราอยู่ในสังคม ถ้าเราทำตนเป็นผู้ไม่รู้จัก ควบคุมตัวเองสังคมก็จะรังเกียจสังคมก็จะดูถูก และสังคมก็มาจะมีความรู้สึกขยะแขยงไม่ปรารถนา อันนั้นก็อาศัยความรู้สึกที่ให้ความสำคัญจึงจะมามีส่วน กำจัดสิ่งเหล่านี้ออกถ้าปราศจากความรู้สึกของอกุศลอารมณ์ของบาปธรรม ก็เป็นบุคลากรที่มีคุณภาพเป็นบุคลากรที่มีความรู้สึกสะอาด นำให้เป็นปูชนียะเป็นผู้นำสังคม เมื่อเป็นผู้นำสังคมที่มีความสะอาดมีเมตตาธรรมก็ให้การสงเคราะห์อนุเคราะห์ เจ็บไข้ได้ป่วยมา ท่านมีความรู้สึกชำนิชำนาญท่านจะแนะนำ ว่าจะปฏิบัติอย่างไงต่อสุขภาพธาตุขันธ์ที่มีลักษณะของความรู้สึกเสื่อมโทรม พระพุทธเจ้าก็มีการกล่าวและบัญญัติ มีการแนะนำในเรื่องของการดูแลสุขภาพ ด้านร่างกาย ก็ไม่ได้พูดเรื่องอื่นพูดเรื่องปัจจัยเครื่องอาศัยที่มีการดำรงความเป็นอยู่ของพวกเรานี่แหละ ท่านเรียกว่าเภสัช เภสัชมีอะไรบ้าง เภสัชนั้นมีชื่อตามรูปการในครั้งพุทธกาลว่าสัปปินวนีตังเตลังมัตถุผานีตัง แต่มาภาษาบ้านเราภาษาที่รู้จักกันและเข้าใจรู้จักความหมาย แล้วก็บอกว่ามีส่วนของ เนยนมเรานี่แหละ เนยใสเนยข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อย ก็รู้จักว่าน้ำอ้อย นี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง ของสิ่งที่ร่างกายจะต้องมีส่วนอาศัยเพราะมันเป็นพลัง เป็นพลังให้ร่างกายนั้นมีความรู้สึกที่เรียกว่า เป็นไปในรูปการให้เกิดความรู้สึกช่วยตัวเองได้ แต่ก็ต้องรู้จักประมาณถ้าไม่รู้จักประมาณแล้วมันมีส่วนเกิน ถ้ามันมีส่วนเกินแล้วมันเป็นอันตราย นี่อาหาร มันมีคุณก็จริงอยู่ แต่มันก็มีโทษ ทุกอย่างมันมาในรูปแบบมีทั้งคุณมีทั้งโทษ ความรู้สึกของพวกเราทั้งหลายก็เหมือนกัน บางครั้งบางคราวมันก็มาในทางที่เป็นมิตรภาพ เป็นคุณความดีให้เป็นที่ยอมรับของสังคม บางทีมันมาในรูปแบบที่ตรงกันข้าม มันก็กลายเป็นสิ่งที่สังคมปฏิเสธน่าเกลียด และก็ทำให้เกิดความรู้สึกเป็นอันตรายให้เกิดความวิบัติฉิบหาย ที่เราได้ยินได้ฟังกันว่าสงครามสงครามนั้นการประหัตประหารการทำลายนั้น มันไม่ได้มาจากที่อื่นมันมาจากทิฏฐิ ของความรู้สึกของตัวบุคคลผู้ทำหน้าที่ และก็ความหลงของบุคคลผู้ที่ทำหน้าที่ เมื่อมีความรู้สึกมีทิฏฐิความเห็นที่ผิด และก็อยู่ในสภาพที่ความเมาด้วย เมาอะไร เมาโลกธรรม เมาหลับเมายศนี่แหละ มันก็เลยทำให้เกิดความรู้สึกอันตรธานเราได้ศึกษากันอดีตผ่านมาที่มีส่วนของการปรับ ประชากรโลกด้วยการทำลาย เราก็บอกว่ามันเป็นส่วนทำให้เกิดความรู้สึกเรียกว่า ไม่สมควรที่จะเกิดขึ้นกับสังคมมนุษย์เพราะมนุษย์นั้นถือว่าเป็นคนผู้มีศักยภาพ มีคุณภาพที่สูง แล้วก็มามองกันอย่างนี้กันบ้างกับเพื่อจะได้ให้ความสำคัญ เราพระสงฆ์ก็เหมือนกันที่มารวมกันนี้ ก็เพื่อเป็นการ รักษาให้เกิดความรู้สึกรักษาหลักการสิ่งที่มันมีส่วนให้เกิดความรู้สึกเป็นไปในทางที่ดี คือข้อประพฤติปฏิบัติกติกา อันเป็นหลักของการทำให้เกิดความรู้สึกให้มีความเจริญ ก็มามีส่วนกระตุ้นกันในรูปการอย่างนี้ จึงจะทำให้เป็นบุคลากรที่จะรักษา ทรัพย์ที่เราเรียกว่ารักษาทรัพย์ รักษาทรัพย์ของบรรพบุรุษ ที่เป็นส่วนหนึ่งของข้อประพฤติปฏิบัติให้ดำรงคงอยู่ก็ต้องอาศัย ความรู้สึกมีความรอบรู้ เพราะความรอบรู้ก็ต้องอาศัยมีส่วนของการแลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยนจาก ที่เราอยู่ร่วมกันนี่แหละ ที่เราถือว่าเป็นส่วนที่มาให้เกิดความรู้สึก ในทางให้เกิดความเจริญ ก็อาศัยการได้มีส่วนของการมาพบปะกันพวกเราที่เป็นพุทธบริษัท ก็เหมือนกันคุณความดีทั้งหลายเหล่านี้แหละ ให้เรามีความรู้สึกมั่นใจว่ามันเป็นไปในทาง เป็นไปในทางที่จะทำให้โลกของเรานั้นอยู่กันอย่างมีมิตรภาพ อยู่กันอย่างมีความสงบ พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ประเพณี บรรพบุรุษที่ท่านวางไว้เป็นกิจกรรม แม้แต่ตายก็ยังมีส่วนทำให้เกิดความรู้สึกเป็นที่พึ่งของบุคคลผู้ที่มีส่วนได้ มีส่วนเกี่ยวข้อง ก็เอา บุคคลที่ถือว่าเป็นเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายนี่แหละ มามีส่วนทำให้กำลังใจอะไรที่จะทำให้เกิดความรู้สึกอบอุ่น ก็อาศัยการ ที่มีส่วนการปฏิบัติร่วมกันของเรา เราก็มาปฏิบัติกันอย่างนี้ อันนี้ ก็ทำให้เกิดความรู้สึกพึ่งพาอาศัยซึ่งกันได้ ไม่ได้เกิดความรู้สึกในทางที่ไม่ดี อันนั้นในโอกาสนี้ผมหรืออาตมาก็ไม่มีอะไรก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เรามา ร่วมกันเพื่อเป็นการจรรโลงไว้ซึ่งหลัก ของความเป็นหลักที่ดีเป็นประโยชน์ต่อ ความรู้สึกของความเป็นมนุษย์ของเรา เราก็มาร่วมกันจัดทำรักษากันไว้ให้ดำรงคงอยู่ชั่วแผ่นดินที่มันจะสลาย และก็ขอความนาถคุณความดีทั้งหลายเหล่านี้แหละจงมาช่วยสนับสนุน อินทรีย์บารมี จริตนิสัยของพวกเราให้มีความรู้สึกมีภูมิคุ้มกัน มีความรู้สึกนำความเห็นให้เกิดความรู้สึกในทางที่เป็นความเห็นถูกนำมาซึ่งความสงบร่มเย็น ดังนั้นก็ขออนุโมทนาในโอกาสนี้
สาธุ
ยะถาวะนิวังหา